ทุกคืนทุกวันที่เราได้อยู่ด้วยกันใครๆก็รู้ได้ว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่ฉันไม่เคยจะตอบแม้ใครถามก็บอกว่าฉันไม่คิดอะไรหรอกจนมาวันนี้ที่เธอนั้นอยากจะรู้กับสิ่งต่างๆที่ฉันนั้นทำให้เธอนั้นดีเกินไปหรือเปล่ามากเกินไปหรือเปล่าที่เรานั้นเป็นแค่เพื่อนกันอยากฟัง เรื่องจริงนักใช่ไหม โปรดเตรียมหัวใจไว้ให้พร้อม แต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าจะบอกเธอไปแล้วจริงๆแต่เธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับมันได้หรือเปล่าแต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าจะบอกเธอไปแล้วจริงๆแต่เธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับความจริงได้หรือเปล่า โอ้ก็เพราะความจริงที่เธอนั้นอยากจะรู้มันอาจจะดูต่างจากที่ใครเคยคิดเหมือนดังในยายรักที่มันบิดไม่มีใครรู้ตอนจบจะกลายเป็นเช่นอะไรอยากฟัง เรื่องจริงนักใช่ไหม โปรดเตรียมหัวใจ ไว้ให้พร้อม แต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าถ้าบอกเธอไปแล้วจริงๆแต่เธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับมันได้หรือเปล่าแต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าถ้าบอกเธอไปแล้วจริงๆถ้าเธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับความจริงได้หรือเปล่า เพราะความจริงมันอาจเป็นได้หลายอย่างเพราะความจริงมันอาจเป็นได้หลายทางเพราะความจริงมันอาจเป็นแค่สักอย่างเป็นแค่สักอย่างเป็นแค่สักอย่าง
พูดออกไปว่าแอบชอบเพื่อนเธอ
และเธอจะโกรธกันไหม แต่ฉันนั้นพูดออกไป
ผู้ชายและเธอจะรับได้ไหมถ้าเรายังเป็นเพื่อนกันก็เพราะว่าความ
เป็นจริงมันอาจโหดร้ายจนไม่อยากจะบรรยายตัวเธอได้ฟัง
ก็เพราะไม่อยากให้เธออายและก็ไม่อยากให้ฟูมฟายรับมันให้ไวรับได้หรือเปล่า
แต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าถ้าบอกเธอไปแล้วจริงๆแต่เธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับมันได้หรือเปล่าแต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าแต่บอกเธอไปแล้วจริงๆแต่เธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับความจริงได้หรือเปล่า แล้วเธอจะรับความจริงได้หรือเปล่า สวัสดีครับ
สนุกมากเลยอ่ะ
นี่มันเข้ากับธีมเราวันนี้ บอกความจริงแล้วเธอจะรับได้หรือเปล่า
บอกความจริงรับได้ไหม
ใช่ Room 39 นี่เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มที่2
อ๋อค่ะ
ที่จริงหลายคนรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าเอาอย่างนี้ให้แนะนำตัวอีกสักทีหนึงดีกว่านะคะ
ได้ครับ
เริ่มจากแก่สุดเลยดีกว่าใครแก่สุดครับ
พี่มนต์ก่อน
แม่โม้ยกันใหญ่เลย
สวัสดีครับผมแว่นใหญ่ครับ
ใครแก่รองลงมา
อ๋อเขาจะเรียง
สวัสดีค่ะมนต์ค่ะ
ผู้หญิงเขาจะแอปเด็กตลอดนะฉันต้องคนสุดท้าย
สวัสดีครับผมทอมครับ
คุณทอมนี่คุณรู้หรือเปล่า
ทำไม
ตอนตั้งแต่ฉันอยู่เมืองนอกเลยนะฉันฟังเขาเป็นเหมือนแบบว่าวงที่ดังใน YouTube วงแรกของเมืองไทย
นี่ Room 39
จริงๆ
ครั้งนี้เอาเพลงอะไรมาฝากคะ
ก็เพลงที่เล่นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะชื่อเพลงว่ารับได้หรือเปล่า
ค่ะ
เพลงแรกซิงเกิลแรกเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าชื่อเพลงว่าอู้อู
ฟังเนื้อหาด้วยนะคะรบกวน
ฟังไม่ทันแรปกันเร็วเหลือเกิน
เนื้อหาพูดถึงอะไรคะรับได้หรือเปล่า
ก็จริงๆพูดผ่านเรื่องความรักแต่จริงๆต้องการพูดถึงสังคมว่าเรามักจะมีความคาดหวังสมัยนี้เราคาดหวังถามอะไรไปเนี่ยคาดหวังคำตอบอยู่แล้ว
บอกรักใคร
อะไรประมาณนั้นคือว่าคาดหวังว่าถ้าไม่ใช่อย่างที่เราต้องการก็จะไม่พอใจ คนพูดก็คนจะตอบก็ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบบางทีเราจะพูดไปเนี่ยรับได้หรือเปล่าอะไรากให้
อย ใช่
กระทุ้ง
ชอบ
ใช่ใช่ค่ะนอกจากอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลแรกแล้วตอนนี้
อยากให้เขาเล่นเพลงเก่าๆให้ฟังจังเลย
เพลงเปิดอะ
เพลงเรามีเวลานะเรามีเวลาอีกชั่วโมงครึ่ง
โอ้
ไม่ถึง
น่าจะเหลือ5 นาทีนะ
หนูซื้อเอง
อ้าววันนี้
หน่วง
หน่วง
หลายคนบอกว่าเอ๊ะ Room 39 เล่นอะไรนะเพลงอะไรนะ
แต่พอเล่นเพลงนี้จะรู้เลย
รู้เลยอ่ะ
หน่วง
ฟรีแล้วกันครับ
ช่วยลง
โอ๊ยมดดูสิ
แต่ติดที่ฉันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียว ที่ได้รับท่าทีที่แสนดีเหล่านั้น มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุข
เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกันคืนค่ะ
เพลงนี้ผมจำได้เลยไปคาราโอเกะเปิดทีไรไม่เคยร้องถึงเลย ขึ้นไปเขย่งจนโซฟาก็ยังร้องไม่ถึง
มันคีย์ผู้หญิง
มากสั่งมาฆ่าตัวเองกับเพลงแบบเนี้ย
ต้องถามนิดนึงดีกว่า ถ้าเกิดว่าคนชอบเพลงนี้จะต้องทำยังไงบ้างคะ
เพลงไหนคะ
ทุกเพลงทุกเพลงดีกว่า ทุกเพลงดีกว่า
ไปโหลด
โหลดที่ไหน
iTunes ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
iTunes ได้เลย
นอกจากนี้นะคะ เพื่อนดิฉันนะคะยังมีผลิตภัณฑ์นะคะของส่วนตัวนะคะธุรกิจส่วนตัวด้วยยังทำอยู่ป้ายังทำอยู่ป้า
ยังไง
เปล่า
ให้
อะไร
โปรโมทหน่อยนึง
เป็นครีมมาร์กหน้าค่ะ จริง ๆ เราทำกันทุกคนเลย
นี่
อ๋อคือร่วมกันหุ้นกัน
เป็นธุรกิจของวงเรา
คล้ายๆคล้ายๆกวนอิมฮะ อันนี้เป็นกวนเอง
ไม่ได้กวนอิมนี่กวนเอง
กวนเอง
เฮ้ยแต่เขาหัวการค้า
นี่คุณว่านใหญ่ก็โบกทุกวันอยู่แล้วนะครับนี่
นี่เขาหัวการค้ามานานสมัยก่อนฉันตามเขานะ ยังตอนนั้นยังไม่กลับเมืองไทยเลยนะ ยังอยู่ที่อเมริกาขายเสื้อแล้ว
โอ้คุณทำทุกอย่างเลย
ซื้อแล้วแฟนๆซื้อแล้ว
ปัจจุบันนี้ต้องใช้ครีมเขาที่ฉันใช้อยู่
ยี่ห้ออะไรยังไม่บอก
เลย
ยี่ห้อ Clay ค่ะ CLE Miracle Clay Mask
ไปดูกันได้เป็นครีม
ใช้แล้วก็จะหน้าตาดีเหมือนคุณซานี
นี่
ไปอีก
เร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตที่ไหนมีโชว์ที่ไหนไหมคะ
จริงๆเราก็มีเรื่อยๆฮะ
เดี๋ยวจะมี school tour ด้วย ก็จะมีไปตามหลายโรงเรียนเลยค่ะ เดี๋ยวจะโพสต์ลงแฟนเพจ
แฟนเพจ
ไปติดตามกันได้ที่ facebook.com/room39 fanpage ค่ะ
ค่ะ
ติดตามกันได้เลยน้องๆ
มี IG ด้วย Room 39 Studio
ใช่แล้ว
เข้าไปติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวให้เล่นเพลงอะไรนะรับได้หรือเปล่าอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะคะเผื่อว่าใครที่ชื่นชอบก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่เพชรจ้าด้วย
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
เดี๋ยวให้ Room 39 ส่งไปพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากินกันต่อค่ะ
แต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าแต่บอกเธอไปแล้วจริงๆถ้าเธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับมันได้หรือเปล่าแต่บอกความจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่าบอกตรงๆแล้วมันจะควรหรือเปล่าถ้าบอกเธอไปแล้วจริงๆถ้าเธอได้รู้ความจริงและเธอจะรับความจริงได้หรือเปล่า
สนับสนุนโดย ลาเนช โรบินสันใส่สีสันใหม่ให้ชีวิต โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์